สวัสดีครับ สวัสดีงามๆ ครับ ป้อแม่ปี้น้องกู้คู่กู้คนครับ แลงนี้ก็มาปะกับน้องซุนฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนา และแล้วก็เถิงเวลาครับ ตี้น้องซุนฮีจะมามอบความสุขในก๋านทำกับข้าวปื้นเมืองของกิ๋นดีๆ ลำๆ นะครับ หื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อกั๋นกู้คู่กู้คนนะครับเนาะ ก่อนอื่นผ่อเพจน้องซุนฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนา แล้วก็กดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดต๋ามหื้อน้องซุนฮีตวยนะครับ น้องซุนฮีก็จะมีก๋ำลังใจ๋ในก๋านทำกับข้าวหื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อกั๋นกู้แลงนะครับเนาะ ก่อนอื่นเฮาก็มาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ก๋านกิ๋นก๋านอยู่เนาะ คนต่างบ้านต่างจองครับ เยียะของกิ๋นบ่เหมือนกั๋นเนาะครับ อย่างตะวาผมลงซ่าผักม่วงไป แต่ละบางพื้นตี้ก็ใส่ป๋ากระป๋องนี่เนาะครับ บางพื้นตี้ก็ต๋ำน้ำพริกหยังน้ำพริกอ่องนะครับเนาะ เฮามาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมก๋านอยู่ก๋านกิ๋นนะครับ ว่ามันเป๋นจาใดเนาะครับเนาะ แต่เอาสูตรน้องซุนฮีไปเยียะไปทำครับ ถ้าบ่ลำน้องซุนฮีบอกหื้อเตะครับ แลงนี้น้องซุนฮีก็มีแหมนึ่งเมนูสองเมนูนะครับ จะมาเยียะของกิ๋นหื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อนะครับ แลงนี้นะครับเนาะ น้องซุนฮีก็ได้นี่ครับ ผู้เขียวหางดอกครับ จะมาจ่อใส่กระดูกหมูหื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อกั๋นเนาะครับเนาะ กับแก๋งหน่อไม้แหมเมนูนึ่งครับ สุดยอดครับ ของกิ๋นเมืองบ้านเฮาครับ ลำแต๊ๆ ครับ นี่แหละครับ เมนูตี้นึ่งของเฮานะครับ แก๋งหน่อไม้แบบเมืองๆ ครับ จะมาใส่จอยนางหรือย่านางนะครับ ภาคเหนือนี่เปิ้นส่วนมากเปิ้นจะเอาใบมาใส่นะครับ เปิ้นจะบ่ต๋ำน้ำใส่เนาะ แต่ละบางพื้นตี้เยียะของกิ๋นบ่เหมือนกั๋นครับ นี่แหละครับ จอผักกาดของเฮาเนาะ ในนี้ก็จะมีอะหยังพ่องเนาะครับ ข่าตี้เฮาเอาไปหมกเหียก่อนนะครับ มันจะเพิ่มความหอมของกลิ่นอายของข่าขึ้นมานะครับ บะขามนะครับ บะขามเปี๊ยะ แล้วก็กระเทียมทุบเหียเนาะครับเนาะ เอามาใส่กระดูกหมูกั๋นก่อนครับ แล้วเฮาก็จะมาเด็ดผักต๋ำน้ำพริกต๋าแดงตวยเนาะครับเนาะ นี่ครับ เขย่าเขย่าน้ำป๋าฮ้าใส่เหียหน้อยนะครับ นี่ จอผักกาดแบบเมืองๆ นะครับ มา เฮามาเด็ดผักกาดต๋ำน้ำพริกต๋าแดงกั๋นเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ เฮาก็มาเด็ดผักกาดเนาะครับ แล้วแต่ความมักความชอบนะครับ แต่ตี้สมควรเอาออกก็คือก้านมันนะครับ นี่ เฮาจะลากใส่ปากได้ก่อยนะ ลบขบคาบอีกเลยครับ ลืมถามเนาะ ป้อแม่ปี้น้องได้หยังกั๋นกิ๋นแลงพ่องครับ ถ้าบ่มีหยังกิ๋นแลงก็มากิ๋นข้าวแลงตวยน้องซุนฮีไปนะครับ บ้านแม่เลียง หมู่ 7 ตำบลเสริมขัว อำเภอเสริมงาม จังหวัดลำปางไปนะครับ รับรองว่าสุดยอดครับ ของกิ๋นนะ บางคนถาม ไอ้ตี้บ่ขี้คร้านเหมือนกั๋น แลงมาเยียะกับของกิ๋นเนาะ เยียะเป๋นชีวิตประจ๋ำวันแล้วครับ นี่แหละครับนี่ บางคนก็หักเกิ่งหักก๋างเลยนะครับ นี่ นี่ หักอี้เลยก็ได้ครับ ขวดนี่ครับ แล้วก็มาแจ้น้ำล้างน้ำไว้นี่ก่อนนะครับเนาะ ล้างสักสองสามน้ำนะครับ นี่ครับผักกาดนะ เฮาก็เอามาแจ้น้ำละไว้นะครับ เฮามาต๋ำน้ำพริกกั๋นเนาะ โอ้ ลองเอาสูตรน้องซุลฮีไปเยียะไปทำครับ แล้วก็เอาไปต่อยอดเป๋นอาชีพได้นะครับ นี่ครับ น้ำพริกต๋าแดงของน้องซุลฮีวันนี้ครับ หอมข่าตี้เฮาไปหมกไฟนะครับ เพราะว่าอีกอย่างนึ่งนะครับ ถ้าเฮาคั่วอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมันสุกนะครับ มันจะอยู่ได้เมินนะครับ นี่นะ นี่ก็พริกแห้งตี้เฮาไปคั่วไปจี่นะครับ ข่านี่เฮาก็ไปหมกเหียเนาะ ถ้าเฮาเยียะมันสุกๆ หมดนี่ น้ำพริกเฮาอยู่ได้เมินนะครับ มันจะบ่เสียดีนะครับ เจื้อเต๊อะ สูตรน้องซุลฮีไปเยียะไปทำเต๊อะนะครับ สุดยอด น้ำพริกต๋าแดง บางพื้นที่น้ำพริกต๋าแดงเปิ้นก็ใส่ไอ้ป๋าแห้งตวยเนาะครับเนาะ น้ำพริกข่าต๋าแดงครับ แต่อันนี้สูตรของน้องซุลฮีครับ นี่ ต๋ำไปเรื่อยๆ ครับ มันเยียะมันทำมันตึงจะลำครับ สักวันนึ่งเนาะ น้ำพริกของเฮาก็ต๋ำเสร็จเป๋นตี้เรียบร้อยนะครับเนาะ เฮาก็มาใส่ผงชูรสไปเหียหน้อยนะครับ พร้อมด้วยน้ำป๋าฮ้า น้ำกะปิตี้เฮาไปต้มไปเจียวนะครับเนาะ นี่ครับ ยังบ่ได้เสร็จเต้าอี้เตื้อนะครับ นี่นะ น้ำพริกนี่เดี๋ยวเฮาจะเอาน้ำจอตี้จอผักกาดเนาะ มาแตวเหียหน้อยครับ มาแตวหรือมาเติมนะครับเนาะ นี่นะครับนี่ น้ำพริกข่าต๋าแดงครับ แต่น้องซุลฮีนี่น้ำพริกข่าต๋าดำครับ <laughs> วันนี้บ่มีเป๊กนะครับ วันนี้บ่มีเป๊กครับ เพราะว่าฮ้อนเกินครับ วันนี้นะ นี่ครับ นี่ครับ ผ่อน้ำพริกข่าของน้องซุลฮีครับ สุดยอดครับ นี่ครับ แก๋งหน่อไม้เฮาก็สุกใก้ได้ตี้ครับ นี่นะครับ ใบจอยนางหรือใบย่านางครับ เฮาใส่ไปเป๋นใบจะอี้เลยนะครับ นี่ครับ หย่อมพอกไปนี่เลยครับ นี่ มันจะออกกลิ่นหอมนะครับ อันนี้เอาเต็มสูตรของคนปื้นเป๋นเมืองเลยครับ นี่นะ นี่ครับ สุดยอดครับ แก๋งหน่อไม้ เดี๋ยวผมจะแบ่งใส่น้ำปู๋เหียหน้อยเนาะ เมียบ่ดีกิ๋นนะเตียน้ำปู๋เนาะ มาครับ มาเถิงไฮไลท์ละ จอผักกาดแบบเมืองๆ ครับ ฟองนี่เฮาก็มาจ้อนออกหื้อนะครับ นี่นะ ฟองคาวหมูเนาะ นี่ สุดยอดแน่ นัวนัวพ่องอันนี้นี่นะ มีทั้งกระดูกหมูครับ พอดอ อื้อหือ ผู้เขียวหางดอกหรือผักกาดของเฮาครับ โจ้ลงไปนี่ โจ้ลงไปก็กดหัวมุดน้ำไว้นี่นะครับ นี่ วันนี้จะเอาสุกหน้อยนะครับ เพราะว่าเมียมันบ่มักจอเขียวเหมือนผมครับ มาปรุงผงชูรสรสดีเหียนะครับ นี่ครับ ชูรสรสดีอย่างละเล็กละน้อยครับนี่นะ โธ่ บ่ใส่กะหม้อเข้ามานะครับ ซุนฮีนะ สุดยอดอะ ผงชูรสของลำแล้ว <laughs> นี่ครับ แบบสักกำเนาะ เอามาผ่อต๋อนตี้มันสุกครับ ครับ นี่แหละครับ จอผักกาดเฮาก็สุกได้ตี้ ปิดแก๊สเลยครับ นี่ครับ เฮามาตักใส่ถ้วยกั๋นเนาะครับเนาะ ผ่อเต๊อะครับ โธ่ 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 จอผักกาดแบบเมืองๆ ครับ ใส่กระดูกหมูเหียเนาะ นี่ ผ่อเต๊อะ ข่านี่ไปเพิ่มความหอมดับคาว คาวจิ๊นหมูนะครับเนาะ จะออกหอมนะครับนี่นะ จอผักกาดนี่เฮาต้องหีบน้ำครับ เดี๋ยวผมมาตกแต่งหื้อผ่อครับเนาะ นี่จอผักกาด หน้าต๋าจอผักกาดเฮาครับ นี่ครับ ใส่หอมป้อมต้นหอมลงไปเหีย ใส่พริกแห้งลงไปเหียครับ นี่ เพราะว่าเมียบ่มักเผ็ดเนาะครับเนาะ มากิ๋นข้าวแลงตวยน้องซุนฮีครับ ครับ มาแล้วครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ แลงนี้น้องซุนฮีจอผักกาด แก๋งหน่อไม้นะครับ แล้วก็มีหมูทอดด้วยครับ หมูสามจั๊นทอดเนาะครับเนาะ นี่ก็แบ่งมาแล้วครับ แบ่งใส่น้ำปู๋เหียเนาะ เมียมันยังบ่ได้กิ๋นของหมักของดองแต๊ๆ เนาะครับ ป้อแม่ปี้น้องได้กิ๋นแลงพ่องครับ นี่ครับ มา นี่เนาะ เฮาก็ตักน้ำจอผักกาดมาแต้วในน้ำพริกต๋าแดงนะครับ น้ำพริกข่าต๋าแดงเนาะ แล้วก็มาคนเนี่ยครับ นี่นะ แล้วเฮาจ้ำข้าวเน่อเข้าไปนะครับ น้ำพริกมันจะได้ติดข้าวเข้ามาง่ายดายเนาะครับเนาะ <coughs> มานะครับ ก่อนอื่นก็น้ำมันครับ มาแนบๆๆ มือเนาะครับเนาะ เปื้อหื้อข้าวนึ่งข้าวเหนียวมันติดมือครับ เอาสูตรน้องซุนฮีไปเยียะไปทำเด้อครับ ถ้าบ่ลำน้องซุนฮีหื้อเตะครับ ไปต่อยอดพัฒนาฝีมือเป๋นอาชีพครับ ช่วงนี้ตกงานเป๋นจ้างกั๋นออกงานนักเนาะ โรงงานก็เลิกจ้าง เอาสูตรน้องซุนฮีไปเยียะไปทำครับ รับรองว่าคึก <laughs> โอ้ นี่ครับ ข้าวอุ่นๆ ฮ้อนๆ ครับ บ่ได้กิ๋นนี่เมินนะครับ จอผักกาดนะ จับเอาครับ พริกต๋าแดงเม็ด ฟื้นผักกาดขึ้นมาครับ เดี๋ยวเปิ้นจะว่าอัน จอกระดูกหมูไก่เนาะ <laughs> เหมาะแต๊ครับ น้ำพริกต๋าแดงนี่ ลองสูตรน้องซุนฮีไปเยียะไปทำนะครับ ถ้ามันบ่ลำนี่ผมหื้อเตะเลยครับนี่ ไปอยู่ต่างประเทศ หมกจี่บ่ได้ก็ห่อกระดาษฟอยล์ครับ ออร่า นะครับ ดูหมู มันคือนะครับ ผมกิ๋นแมงเข้ามา เดี๋ยวเป๋นจะว่าบ่ต้วงเนาะ เลยต้องมีจิ๊นมีหยังพ่อง หมูทอดนี่ก็กิ๋นน้ำพริกข่าตาแดงก็เหมาะนะครับ นะ อยากจะเอ่ยว่ามันลำสุดยอดครับ เฮ้ย นะครับ ใบจอยนาง วันนี้น้องซุนฮีแก๋งต๋ามหน่อไม้นะครับ <coughs> พวกแก๋งต๋ามหน่อไม้น้องซุนฮีบ่เกยแก๋งนำเตื้อ แก๋งแต่ใส่เห็ดใส่ผักละนะครับ เนี่ย เดี๋ยวนี้ต้องบอกเมียก่อน ว่าบ่ได้กิ๋น ของกิ๋นเมืองเหนือบ่แพ้ชาติใดในโลกครับ ว่าก็มันก็อยู่ตี้คนเยียะคนทำด้วยนะครับ ปรุงแต่ง ปรุงแต่งใจ๋หื้อมันลำเนาะ กะระยะ น้ำบ่หื้อปอดีกา หรือบางเจ้าก็ใส่กะปิ ใส่ห้านักเกินนะครับ ปี้ก็น้ำแห้งเกินจ๋นปอเก็ม อย่างผมบอกครับ ต๋ำน้ำพริกบ่ต้องใส่เกลือครับ ห้ากะปิมันจะไปจั๊บปอดีนะครับ ผมว่านะ ถ้ามันบ่จั๊บ เฮาก็ค่อยมาเติมน้ำป๋าเอา แก๋งหน่อไม้ใส่น้ำปู๋ ของคึก หอมน้ำปู๋ แก๋งใส่น้ำปู๋จึงหอมหนึ่งเนาะ นะ ละอ่อนมาเล่นกับลูกบ่าวครับ เลยเสียงดังจีจอจีจอหน่อย แมงงนแมงวันนักครับ หน้าฝนเนาะ หน้าฝนฝนแค่ฝนบ่ตกนะครับ นี่ ครับ ว่าคือของแต๊ น้ำพริกข่านี่สุดยอด น้ำพริกข่าต๋าแดง น้ำพริกต๋าแดงนะครับ น้ำพริกเฮาไปหิ้งใหม่ๆ หน่อย มันจะหอมนะครับ เจริญอาหารครับอันนี้ มันข้าวต้มของกำ นี่ครับ เซตนี่ก็เป๋นของกิ๋นภาคเหนือตึงนั้นนะครับ จอผักกาด แก๋งหน่อไม้ใส่น้ำปู๋ น้ำพริกต๋าแดง หมูทอดนะครับ ภูมิใจ๋ ภูมิใจ๋ตี้เกิดเป๋นคนเมืองครับ บ่ได้ว่าภาคอื่นของกิ๋นบ่ลำนะครับ เพราะว่าเฮาเป๋นคนเมือง เฮากิ๋นของกิ๋นเมืองมาตั้งแต่น้อยแล้วครับ อย่างน้ำพริกต๋าแดงนะครับ ถ้าใผจะไปต่างประเทศนะ น้ำป๋าฮ้าเฮาบ่ต้องไปใส่เตื้อ ต๋ำกับน้ำพริกตี้ผมหมกข่า คั่วพริก พริกเอาไปหิงไฟนะครับ บ่ได้คั่วเนาะ แล้วก็หอมเตียมหรือกระเทียมเนาะ เฮาเอาไปย่างไฟครับ ถ้าเฮาไปกิ๋นป๋ายตาง เฮาก็ขวดกำน้อยแล้วก็น้ำป๋าฮ้าเติมนะครับ แล้วกับจะอี้นะครับ ตี้เฮากิ๋นบ่เสี้ยงนะ เอาใส่ตู้กับข้าวไว้ บ่อั้นก็ตู้เย็นครับ ถ้าเฮาจะมากิ๋นแหมรอบ เฮาก็ตักน้ำแก๋งเนี่ยใส่ หรือน้ำอุ่นเนาะครับเนาะ เนี่ย คืออย่างให้เกียนแบบ นี่แหละครับ ของกิ๋นของคนเมืองของแต๊ อื้อหือ ได้อารมณ์ครับ ในก๋านกิ๋นข้าว เจริญอาหาร สุดยอด สุดยอด แลงนี้น้องซุนฮีจะขอจบคลิปเพียงเต้าอี้ก่อนนะครับ พูกนี้จะเป๋นเมนูอะหยังนั้น ป้อแม่ปี้น้องก็โปรดติดต๋ามชมตางเพจซุนฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนาได้ใหม่นะครับ อย่างนี้น้องซุนฮีขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ ถ้าบ่ลำน้องซุนฮีเตะครับ